คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปแล้วชดา
เอาละครับตัวนี้ เสียงนะครับเสียงหวานมากเลยนะครับ ดูครับ
ไปดูครับงัดไม่ขึ้นเลยครับงัดไม่ขึ้นเลย
ดูครับปลาอะไรครับ
จะได้
เป็นใสครับ กำครับกำนะกำดูฮะ
โดนแล้วนะครับ
เป็นไงนะเปลี่ยนคันเหรอ
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
โอ้ดูจานดูจาน สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีนานักตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมอีกแล้วเนาะจิม จากช่องจิมตกปลาพาเลาะนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาตกชิงหลิวหมายธรรมชาติอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาคนเดียวนะครับแต่อาจจะมีเพื่อนตามมาทีหลังนะครับ เพราะว่าผมรีบมาเช้าๆนะครับปลามันจะกินดี ผมได้คันระยะใหม่มานะครับเป็นระยะ 7.2 เมตรนะครับ คัน handing นะครับ วันนี้กะจะมางัด แล้วก็เล่นยาวๆไปเลยครับ เล่นไกลๆเลยครับ ตัวนี้เป็น handing G3 นะครับ วันนี้นะครับผมตกก็เป็นนะครับตกแบบไม้ตายนะครับ นี่ครับ ไม้ตายนะครับ ตะขอเดียวนะครับ ส่วนสาย เมนนะครับ เมนหลักผมใช้เป็น12 ปอนด์นะครับแล้วก็ชิ่งหน้าผมเป็น PE เลยนะครับเพราะว่ากะงัดปลาใหญ่นะครับวันนี้เล่นปลาใหญ่อย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมากินได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับถ้ากินนะต้องโดนครับ ตกแบบไม้ตายเนาะนี่ครับ ส่วนเหยื่อนะครับผมก็ใช้เป็นน้องมิ้วนะครับผสมกับไฮเกตนะครับ สำหรับวันนี้นะอากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับผม น้ำลึกนะครับ น้ำ น่าจะ3 เมตรได้นะครับ เดี๋ยวครับ อ่อยก่อนนะครับ ลืมไปนะครับผมยังไม่อ่อยเลยเมื่อกี้ นี่ครับ ตกปลาธรรมชาติต้องอ่อยก่อนครับ และอ่อยมือด้วยครับ เดี๋ยวดูระยะก่อนครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวเบ็ดนะครับผมลืมบอกเป็น เบ็ดกามานะครับเบอร์5นะครับตูดห่วง เน้นแข็งไว้ก่อนครับเน้นแข็งแรง เน้นปลาใหญ่วันนี้ เรียบร้อยนะครับลงไปละไม้แรก เอาละครับ หมายแรกมาแล้วครับ โอ้โหถอนทั้งหมดดอกเลยครับตะเพียน ได้สวยเลยครับ โอ้โหอุตส่าห์ว่าหนีปลาเล็กแล้วนะครับ ก็ยังตามมาเจออีกนะครับ กะว่าจะหนีปลาเล็กนะครับว่านี่มันจะตกปลาใหญ่นะก็แต้มแรกแห้งมาแล้วเก็บไว้ก่อนนะครับปลาตะเพียนไซส์สวยเลยนะ นี่ โอเคนะครับ ไงครับหลังจากที่ฝนหยุดไป ไม่ถึง3 นาทีนะครับ เราก็มีแต้มแรกมาให้นานาได้รับชมกันแล้วนะครับ ไปดูกันครับว่า วันนี้จะได้ปลาใหญ่สมใจไหมนะครับจะได้งัด แบบโหดสมใจไหมนะครับ ทุ่นหายครับ <laughs> แป๊บเดียวครับ หรือแป๊บเดียว โอ้ตะเพียนครับ โอ้ สวยมาแล้วครับวันนี้น่าจะฝูงตะเพียนถล่มอีกแล้วนี่ เหลือแป๊บเดียวครับทุ่นหายเลย ไงครับ แต้มที่2ครับ มาตามมาติดๆครับ ในเวลาไม่ถึง2 นาที นี่ครับ มาคนเดียว ว้าย กะเลอยู่กลับมาได้นะ ถ้าติดกับจีโต้บอบบี้แล้วเอามอเตอร์ไซค์มาลาก ฝนตกยานิดนึง สองแต้มแม่ตะเพียน ก็ดีเลย มาแม่ ว่าง ฝนตกหยุดกับซับสองแต้มเลยไหม เอาติดเลยสองใหม่สอด แต่ว่าอย่างงัดปลาไงผมเนี่ย ครับครับ โอเคครับ ดีครับ ถอนครับถอน เอา ตะเพียนอีกแล้ว ปากล่มใหม่แป๊บเดียวถอนเลยครับหมดดอก นี่ครับ ตะเพียนนะใช้สวยอยู่ครับ ไม่ทันครับ เมื่อกี้นี่อาการตอกนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ถอน เมื่อกี้คาดว่าน่าจะเป็นปลาใหญ่นะครับ ไฟ ออกไปเลยครับเมื่อกี้ และอย่าง ที่ผมกล้าบอกว่าน่าจะเป็นปลาใหญ่เพราะว่าอาการทุ่นครับมันตอกหายเลยนะครับ ส่วนมากตะเพียนจะเป็นถอนนะครับที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเจอปลาใหญ่ อีกนานไหมนะครับ ลุ้นอยู่นะครับวันนี้ได้คันมาใหม่ วันนี้นะครับเราก็มีเพื่อนร่วมทริปมาหนึ่งคนนะครับนักกรรมนะครับ
สวัสดีครับผม
เจ้าถิ่นเลยครับต้องบอกว่า
เดี๋ยววันนี้จะงัดโชว์นะครับคลิปก่อน
เจ้าถิ่น นี่
ทำหายไปหลุดไป2ตัวนะครับ
เดี๋ยวเจ้าถิ่นบอกว่าจะงัดโชว์เดี๋ยวไปตามกันดูครับว่า จะงัดโชว์หรือจะ จกดาบโชว์กันแน่ครับ เมื่อกี้เปิดกล้องนะครับจังหวะวัด แต่ว่า เทียน จวดจ้าดเลยอะ ว่าปลาใหญ่นะครับ โอ้ยเจิม handing 72มันแรกกินกระจายเลยนะครับ เสียดายนะครับไม่ได้เปิดกล้องไว้แต่ว่า ได้นิดนึงนะครับ
โอ้โหเข้าเต็มปากกระโดด
นี่ครับ อาจจะไม่ดูจังหวะวัดนะครับเมื่อกี้ แบบตึงเลยครับ ได้สวยนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้กล้องมาร้อนก็เลยปิดไว้ มีไซส์ครับ โอ้โห G3 ปลาบิน ปลาใส่ง่าม ตัวมันตัวบนอน
เบิ่งได้วิดีโอครับ ปลาสิลงหน้าแล้วตัดคลิปไปเลย
นั่งเขาแท้ๆบุกิน เอา มีใสครับ
งามเนาะ
ใสงามของนอก โอ้จานกำก็มา สู้มีสู้น่า โอ้มาสวยเขาเลย
มีสู้นะครับ
เฮ้ยนี่ปล่อย
โอ้ยปลาเลี้ยงปลาปล่อย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กุ๊กกุ๊ก นี่ครับ ตะเพียนสวยๆครับ 2 คัน 3 คันผมบัน ปลาเป็นเข่าฟูง ป้า
โอ้ยบ่ใส่สวิงก็เป็นจังซี่แหละ
ไม่ใช่ เอาละครับตัวนี้
โอ้
เฮ้ยดูนี้ มีใสครับท่านผู้ชม พันระยะ72นะครับ เจอพันใหม่
อาจจะเดินโดนตัวใหญ่อยู่นะครับ
มีไซส์ครับตัวนี้ครับ
เสียงนะครับเสียงหวานมากเลยนะครับ
ดูครับไปดูครับปลาอะไรครับ
ดูครับงัดไม่ขึ้นเลยครับงัดไม่ขึ้นเลย จะได้ทิ้ง
โอ้ย
safe ไหมวันนี้
ระยะ72ได้มาใหม่ด้วยครับวันนี้เจิมเลย
พันใหม่นะครับพันใหม่จะเจอของใหญ่ไหม
ไม่มานะครับ
งัดไม่ขึ้นเลยครับงัดไม่ขึ้นเลยครับวิ่งออกนอกอย่างเดียวเลยครับ
ไปแล้วครับ น่าจะได้ทิ้งครับแบบนี้ กลัวครับ ผมเปลี่ยนใส่สาย10 ปอนด์นะครับ ตอนแรกใส่ PE มันไม่กินครับ
ค่อยๆเล่นนะครับสายเล็กครับผมต้องปล่อย
ไปครับ
safe แล้วนะครับทิ้ง safe แล้ว
ไม่ไหวครับกลัวไม่ได้ตัว
เพื่อนก็มาให้กำลังใจข้างๆด้วย นะครับ ไซส์นะครับใหญ่นะครับตัวนี้ บอกแล้วนะครับหมายนี้ มาทีไรไม่เคยผิดหวัง
ดูครับ ดูท่างัดครับ
<laughs> มันถืออยู่บกกล่องว่าเห็นเห่าเลย
<coughs> เป็นจานเดี๋ยวยืนเบิ้งมาเสือ
กล้องร้อนนะครับกล้องร้อน โอเค ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับพอดี กล้องตกน้ำไปนะครับ เดี๋ยวพักแป๊บนึงขอตั้งกล้องใหม่ ให้ผม
ใหญ่ครับ
เดี๋ยวไม่ตั้งแล้วเดี๋ยวผมจะถือเองนะครับ
เพราะว่าปกติมาบ่อนี้มันเป็นทิ้งเซฟ
เดี๋ยวผมจะ อันนี้เองนะครับพอดีว่า น่าจะใหญ่นะครับยังไม่ยอมเลยนะครับ ตัวนี้ อาจจะมีไซส์น่าจะ3 up นะครับคิดว่า ไม่ยอมง่ายๆเลยไม่ยอมขึ้นเลย ครับกับ จิมตกปลาพาเลาะนะครับวันนี้เจอของใหญ่อีกแล้ว มาลุ้นกันนะครับว่าจะขึ้นได้ไหม กับคันวันนี้นะครับได้คันมาใหม่ก็เลยชวนกันมาเทส เจอตัวเลยครับ
น่าจะนวลจันทร์นะครับน่าจะเป็นปลาเก็บตัวนี้
ออกอีกแล้วครับวิ่งอีกแล้วครับออกอีกแล้วครับ ไม่ยอมง่ายๆ ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอม ยังออกอีก ยังไม่ยอม ดูกันว่าจะไซส์จะใหญ่จะขึ้นได้ไหมครับน่าจะใหญ่นะครับ ยังไม่ยอมเลยครับ ได้ทิ้งนะครับรอบที่3เอาละครับจะยอมไหม มาลุ้นกันนะครับ ผมจะรอตักปลา ไม่ยอมเข้าง่ายๆเลยครับ ถอยหลังบ่มันจังเข่ามากใกล้ๆ
น้ำหอน
นี่เจอของใหญ่ ยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
อู้
ปล่อยปล่อยสายปล่อยสาย
เรียบร้อยครับ
โดนครับเรียบร้อย โอ้โห
ดูครับขอบคุณคนตักมากครับ
เจอแล้วครับของใหญ่นะครับของจิมตกปลาพาเลาะ
น้ากำ
โอ้โหเจอไซส์ใหญ่ครับวันนี้
โอเคนะครับ
ได้มาแล้ว
ตัวนี้สั่นมากครับตื่นเต้นมากเลยครับ
เข้าปากล่าง
ดูครับ เหนื่อยมากเลยครับนี้
ใหญ่มากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งนะครับตอนนี้น้ากำจับขึ้นมาครับ
โอ้โหใหญ่มากเลยครับ
โอเคครับ
น่าจะมี4 โลอัพนะครับ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งครับ
ด้านบ่อไห่
เดี๋ยวเบียร์สองฟองทอดโอ้ย ทอดงามอยู่ ทอดงามวะ ไม่รู้ สื่อมาอย่างเนี่ยบ่เห็น เฮาก็หาทุนเฮาก็ต้องหาทุน ไม่จำเป็นป่ะ
โดนอีกแล้วครับ วิ่งอีกแล้ว
โอ้ยวิ่งจวด
ดูของใหญ่
หาสั่งกระตึงนี่อยู่กัน โอ้ปากสีเลยวะ ตะเพียนให้สวยครับ เจ็บโอ้ปล่อยฮะเรียบร้อย <laughs> ตกไปแล้วครับ
เนี่ย คือบ่จมเหรอ
ใจเย็น มีใสครับ กำครับกำนะกำดูฮะ
โดนแล้วนะครับ <laughs> เป็นไง
เฮ้ ยังไงนะเปลี่ยนคันเหรอ
เป็นไงเป็นไง
โอ้ดูจันดูจันเขาฟันขึ้นบ่
โดนแล้วครับโดนแล้ว
อายุบ่อายุ
ไปแล้วไปแล้ว ใช่ป่ะนะ โดนนะครับ
ดูครับนักกรรม นักกรรมเจ้าถิ่น ดูครับ action ดูครับ
หลังจากรอคอยมานานนะครับ
โดนเขาให้แล้วครับของใหญ่ มีไซส์ครับ
เปลี่ยนมาเล่นไม้ตายนะครับ
โอ้ไซส์สวยครับตัวนี้
คู่กันบ่จากนี่
คู่ กันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ
แรงดีมากเลยนะครับ เหมือนตอนต้นคลิปนะครับเปิด จั่วหัวมาก็บอกว่าจะงัดของใหญ่โชว์นะครับมาแล้วนะครับ
นี่ถ้าไม่ได้คันนี้ไม่ได้งัดนะครับผมบอก
ถ้าไม่ได้คันนี้คือไม่ได้งัดนะครับ
<laughs> คัน ให้นะเขายืมครับ เมื่อกี้นะเขาตกคันสั้นมันปลาใหญ่ไม่เข้าครับ
ปลาใหญ่ไม่เข้า
ก็เลย ชัก63มาให้นะเขายืมครับ
วิ่งออกนะครับไม่ยังไม่ยอมนะ
น่าจะตัวคู่กันกับเมื่อกี้ครับ4 โลมีนะครับ โอ้ย จะตักจะตั้งกล้องให้ ดูนะครับอากรรม ดูครับปลาอยู่นู่นเลยนะครับ น่าจะใหญ่สุดๆแล้วครับ ดูครับ
ยอมแล้วครับยอมแล้วยอม
ยอมแล้วใช่ไหมครับ ตกใจ โอ้ย เอากล้องก่อนครับ กล้องตกน้ำครับโทษไฟ เดี๋ยวจะงัดไหมเปล่าเบี่ยงก่อน เมื่อกี้กล้องตกน้ำนะครับอ่ะ งัด ถอยหลังเลย ตีเลยกอกสอง ตีรถเลย ไหน เมน12 ย้อน
โอเค
กำตกปลาพาเลาะ
โอ้โหนะครับโดนแล้วนะครับไม้แรกไม้ตายเปลี่ยนมาเป็นไม้ตาย
โอ้ ขู่มัน
น่าจะเป็นคู่กันนะครับ สุดยอดครับผม
ทีมงานวันนี้นะครับ ดูกันนะครับ
น่าจะเป็นคู่
อันนี้คู่กันกับตัวเมื่อกี้เลยครับ
โอ้เข่าปากนี่อีก
นิดเดียวเกือบ
แต่ว่าหนังเหนียวอยู่มองนี่บ่นั่นเนาะ ฉีมมาแล้ว เป็นยึกๆนะครับ ดูไซส์นะครับ
ดูไซส์ให้ดี
มันจะเป็นคู่กับตัวเมื่อกี้นะ
ใช่เลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
ดูครับ
ฝากติดตามผลงานนะครับจากช่องจิมตกปลาพาเลาะครับผม
จิ้มตกปลาพาเลาะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับ
เอาสวิง
เปลี่ยน ครับตอนนี้ก็เวลา 15:40 น.นะครับ ผมจะขอสรุปผลงานเลยแล้วกันครับวันนี้ เนาะจะเก็บของกลับบ้านเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า เอาปลาไปทำกับข้าวกันมาดูครับ
ฝนก็ไล่มาแล้วนะครับ
ผลอะไรมาดูครับของผมกับผมนกรรมนะครับ อันนี้ได้คนละตัวเลยนะครับ
จะสร้างขา
ช่างขาดครับ วันนี้นะครับ วันจันทร์นะครับไซส์4ไซส์5นะครับตัวนี้เดี๋ยว
น่าจะมี4อัพนะครับ
นี่ครับของผม แล้วก็ตะเพียน ไปดูของน้ากำด้วยครับ
ก็ของผมนะครับ เกือบไม่รอดนะครับแต่ว่าก็ยัง เจออยู่นะครับ
ดูตัวอยู่
ปลาก็รุ่น ราวคราวเดียวกันนะครับก็น่าจะใกล้เคียงกัน ก็ไม่ได้ไม่เยอะแต่ว่าก็ยังเจอ
ไซส์ใหญ่เลยครับน้ากำ
ไซส์ใหญ่อยู่นะครับนี่นะครับ ไม่รู้จะเห็นชัดไหมนะครับก็ประมาณน่าจะ2 ถึง
เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งให้ดู
3 โล3 โลน่าจะได้ครับตัวนี้ ครับฝากติดตาม ผลงานนะครับคลิปของเราได้นะครับ ทางช่อง
มีเต็มคลิปเลยนะครับจังหวะสับเต็มเลย
เต็มคลิปครับ ทางช่องจิมตกปลาพาเลาะนะครับ
โอเคครับแล้ว
ไว้เจอกัน
ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
คลิปหน้านะครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ